เรามากันที่เรื่องของน้องยิ้มฮะน้องยิ้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๋องค่ะ
อ่าฮะน้องยิ้ม จ้าโทรจากที่ไหนครับยิ้ม
อยู่ตอนนี้อยู่จรัญ10จรัญ33ค่ะวัดลวกค่ะ
อยู่ที่จรัญ33สัญญาการรับฟังแถวจรัญตรงนั้นนะชัดเจนไหม
ชัดเจนดีค่ะ
ชัดเจนนี่เพราะว่าวันนี้ข้อความอ่ะมีหลายจุดสัญญาณไม่ค่อยชัดฮะนะ
อ๋อค่ะ
บางจุดที่ส่งข้อความมานะ
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ชัดตรงนั้นไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวจะยังไงเนี่ยพยายามจะบอกผ่านทางเจ้าหน้าที่ให้ลองเช็คแก้ไขดูกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าต่างจังหวัดอย่างเช่นสงขลาบางพื้นที่ก็วันนี้ก็สัญญาณไม่ชัดเหมือนกันไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศหรือเปล่านะครับน้องยิ้มนะฮะส่วนของจรัญที่ฟังอยู่ตรงนั้นสัญญาณดีนะ
ค่ะ ค่ะ สัญญาณดีค่ะ
โอเคยิ้มคะเรื่องที่บอกว่าเขามาช่วยที่ว่านี่นะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยไปเจอมายังไงครับ
ค่ะ ก็คือ มีอย่างนี้ค่ะ คือว่าตอนช่วงปิดเทอมตอนม.1กำลังจะขึ้นม.2อะค่ะ
อืม ครับ
คือวันเกิดหนูเนี่ยตรงกับวันสงกรานต์นะคะ วันที่13เมษา
อืม ครับ
คือก่อนที่จะไปเที่ยวอะค่ะ ก็คือ ก็ตอนเช้าก็จะต้องถ้าตามบ้านนอกอะจะต้องไปทำบุญก่อน
อืม
แต่ว่าตัวเองอะอยู่ อุทัยธานีค่ะ มันใกล้ๆกับสุพรรณค่ะเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกันก็คือไปทำบุญเสร็จ
อืม ครับ
แล้วทีนี้ก็ไปเที่ยวกับญาติๆมีหลายคนมีป้ามีลุง แล้วก็มีเพื่อนๆสมัยที่เรียนด้วยกัน
อืม
ก็ไปแล้วก็มีหลาน2คนเป็นเด็กแฝดเป็นผู้หญิง
อืม
คือช่วงที่ไปเนี่ยก็คือ ความรู้สึกอะตอนแรกย่าเขาก็เตือนว่าก็อย่าเล่นน้ำลึกอะไรอย่างนี้ ก็หนังตามันก็กระตุกอยู่ทั้งวันเลย
อืม
แล้วทีนี้พอไปถึง ก็ไม่บอกชื่อแล้วกันนะคะว่าอะไร
ครับ อืม
อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอะค่ะ
อืม
พอไปถึงเขื่อน ก็เดินลอดเดินมันเป็นสะพานเชือกอะค่ะ
อืม
ก็เขาก็ให้ห้ามเดินไปกันเกิน20คนก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลอยู่
ครับ อืม อืม
พอช่วงที่เดินไปอะความรู้สึกอะตามันก็กระตุกมันก็หวั่นๆความรู้สึกว่าขาสั่นปกติเวลาเดิน
ครับ อืมอืม
ก็ สูงกว่านี้ก็ยังไม่เป็นอะไร
อืม
อยู่ดีใจมันก็เต้นเหมือน มีอะไรจะบอกสักอย่าง
ครับ
พอตอนที่ว่าลงเล่นน้ำ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ใส่กางเกงแต่ว่านอกก็คือตอนนั้นก็ยังไม่โตมากก็คือใส่กางเกง
อืม
แล้วก็เสื้อยืดธรรมดากางเกงเจเจอะค่ะ
อืมครับ
แล้วก็เกาะหลังป้าไป ป้าเขาก็พาลงไปเล่น
อืม
ตอนแรกก็อยู่ริมๆแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็มีหลาน2คนที่ว่าเป็นเด็กแฝดอะเด็กผู้หญิงก็เกาะไปด้วย
อืม ครับ
ป้าก็รูปร่างอ้วนท้วม แต่ก็สูงไม่มากก็พา
อืม
ลอยไปตามน้ำแล้วก็เล่นทีนี้ป้าเขาปล่อยขาลง
ครับ อืม
แล้วขาป้าเขาก็ไม่ถึงพื้นน้ำในใต้น้ำก็คือก็จมไปเลยทั้งหมด
อืม ครับ
เขาก็โวยวายก็คือว่าให้ร้องให้คนช่วย มันเป็นตะพักอะค่ะพี่
อืม
แล้วพอมันหลุดจากตะพักปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ว่าน้ำเชี่ยว
อืม ครับ
แต่ว่าก็มี แบบว่านักท่องเที่ยวคนอื่นเขาก็กระโดดลงมาจากที่สูงแล้วก็เพื่อจะว่ายน้ำข้ามฝั่งก็มีเยอะแยะ
อืม
คือว่าตอนที่หนูลอยน้ำไปเนี่ยคือว่าเขาช่วยป้าแล้วก็หลานหนูได้
ครับ อืม
แต่ว่าเขาไม่เห็นหนู
ครับ
ก็คือขณะที่ว่าเพื่อนหนูเป็นเด็กผู้ชายแต่ว่าตัวเล็กกว่า
อืม
ชื่อเอฟก็คือว่ายน้ำตัดหน้าหนูไปเลย
ครับ อืม
ก็บอกว่า เอฟมาว่ายน้ำแข่งกัน
อืม
จริงๆแล้วตัวเองที่ลอยไปอ่ะตัวเองว่ายน้ำได้นะคะปกติอยู่ดีๆขาก็
อืม
ไม่ไปแขนก็ไม่ไป
ครับอืม
ก็คือ ไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินหรือเปล่าคือเพื่อนหลับหูหลับตาว่ายน้ำตัดหน้าไปเลย
อืม
เราก็ลอยน้ำไปทำไมเราว่ายน้ำไม่ได้ปกติเราจะชนะเพื่อนเราตลอด
อืม
ก็คือลอยไปเรื่อยๆไปอยู่ตรงกลางน้ำมันคล้ายๆเป็นกระแสน้ำวนนะคะลอยผ่านสะพานที่เคยเดินข้ามมา
ครับ อืม
ลอยไปตรงจุดคนที่เขาจะไม่ได้เล่นกันแล้วคือจุดช่วงอันตราย
ครับ
ลอยไปเรื่อยๆก็ คือคิดว่าขาความรู้สึกก็เหมือนมีใครมาดึง
อืม
แล้วก็สะบัดขาพยายาม แล้วก็เหมือนทรายมันจะดูดมันจะปั่นตัวเราไปทั้งตัวเลย
อืม
ทีนี้ก็คิดในใจว่าจะตายก็ตายไม่เป็นไรหรอกทำบุญเยอะคือตอน
อืม
เด็กปู่กับย่าจะพาไปวัดบ่อยแล้วก็
ครับ
จะเห็นอะไรบ่อยมาก
อืม
มีคือตั้งแต่จำความได้เนี่ย คือ ก็จะรู้สึกว่าเห็นอะไรบ่อย
อืม
พอ ช่วงที่ว่านึกว่าจะตายอ่ะคือว่าตัวหนูอะจมไปทั้งหัวเลยลงไปในน้ำจมไปบุ๋มเลย แล้ว ภาพในความคิดก็โผล่ขึ้นมาก็คือว่าเคยช่วยเหลือพวกมดแมงที่มันตกน้ำแล้วก็พวกไก่อะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ อืม
ช่วยเอาเขาขึ้นจากน้ำบ่อย แล้วอยู่ดีๆหัวก็ลอยขึ้นมา พอจะถึงไอ้ตรงต้นไม้ที่ว่าต้นใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะเป็นต้นไทรคิดว่าน่าจะ30คนโอบได้
อืม
30-40 คนโอบแล้วก็คือตรงนั้นไม่มีใครเงียบมากแล้วมันเป็นป่าได้ยินแต่เสียงพวกจักจั่นร้อง
อืม
ก็คือมีผู้ชาย2คน
ครับ
เป็นคนนึงเป็นผู้ชายหัวล้านยืนอยู่ด้านหลังไม่ใส่เสื้อ
อืม
ผิวแบบว่า ออกขาวนิดนึงแล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้ชายผิวดำแดงหน้าตาดุแล้วก็ไว้หนวดแล้วทรงผมคล้ายๆสมัยรัชกาลที่ 5ไม่ใส่เสื้อเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
อายุน่าจะประมาณ สัก30กว่าเกือบ 40ได้
ครับ อืมอืม
ก็คือ หนูบอกว่าช่วยหนูด้วยหนูจะจมน้ำแล้วอะไรเงี้ยคือหนูไม่ไหวแล้ว
ครับ อืม
เขาก็เอื้อมมือมา
อืม
แล้วเขาก็พูดว่าทีหลังก็อย่ามาเล่นในวันเกิดนะ
อืม ครับ
หนูก็ไม่ฟังหรอกว่าเขาพูดอะไรแต่หนูได้ยินประมาณเนี้ย
อืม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 
ก็คือเขาดึงมือหนูขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็ เขาก็อุ้มขึ้น
ครับ
แต่ว่าขณะที่หนูมองไปด้านหลังอะหนูไม่เห็นชายคนที่เป็นหัวล้าน
อืมอืม
แต่ว่า ผู้ชายที่อุ้มหนูขึ้นมาน่ะเขาก็พูดว่าอย่ามาเล่นอีกนะ
ครับ อืมอืม
อย่ามาเล่นคนเดียวหรือว่ามาเล่นวันเกิดอะไรหนูไม่รู้ว่าเขารู้วันเกิดหนูได้ยังไงแต่หนูก็ไม่คิดอะไรก็คืออยากให้ตัวเองรอดอย่างเดียว
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
ก็อุ้มหนูขึ้นมาแล้วก็เอาไว้บนฝั่
อืม
งตรงนั้นก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่เลย
ครับ
แล้วหนูจะหันหลังไปขอบคุณเขา
หายไปแล้ว
หนูไม่เห็นเลยค่ะ
อ
เพราะว่าไม่มีคนเล่นแถวนั้นมันเวิ้งว้างมันเงียบมันน่ากลัวมาก
ืม ครับ อืม ครับ
ขนลุกทั้งตัวเลยที่ว่าหนูไปอยู่ตรงนั้น
โอ้โอ้โอ้
พวกจักจั่นก็ร้องแล้วหนูต้องวิ่งออกไปอ่ะมันเป็นป่า
นะฮะ ครับ อืม
ความรู้สึกหนูเหมือนว่าเหมือนหูดับเหมือนโลกมันเงียบ
เหมือนไม่ไดีอะไรเลยใช่ไหม
เหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
อืมครับ
แล้วหนูก็วิ่งพอไปเจอป้าหนูวิ่งไปหาป้าแล้วป้าบอกว่าหนูไปไหนมา
อ่า ครับ อ๋อ
อะไรรู้ไหมว่าหลานจมน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็ไม่พูดอะไร
อืม
แล้วหนูก็ไปเล่าให้ย่าฟังที่บ้าน
ครับ
แล้วย่าเขาก็ทำพิธีเรียกขวัญกลับมาใช่ค่ะ
เหมือนกับเรียก เรียกขวัญสู่ขวัญอืม
แล้วพอมาอีกวันสองวันก็คือได้ข่าวว่าตรงนั้นเขามีเด็กตาย
ครับ อ
คนหืนึ่ง
ม ครับ
หนูคิดว่าน่า ตรงนั้นอ่ะเขาจะบนไว้ปีละคน
เหรอฮะ
ค่ะ
เออคิดว่าใครอืมคิดว่าเป็นใครฮะคือคิดว่าเป็น
ถ้าไม่งั้น หนูคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่หรือไม่ก็เทวดาที่รักษาตรงนั้นนะคะต้น
เจ้าที่เจ้าทาง อืม เอาถ้าเป็นเทวดาจริงอะไรจริงทำไมเขาจะมาเอาชีวิตทีละคนปีละคนสองคนแบบนั้นน่ะ
มันอาจจะเป็นคนละที่ไม่แน่ใจที่ว่าหนูจมมาแล้วมันไกลมากเลยค่ะ
อืม ครับครับ
แต่มาถึงต้นไม้ใหญ่อ่ะมี
อ๋อ
แล้วความรู้สึกหนู
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใคร
เนอะ
คือว่าเพราะว่าแต่หนูก็ขอบคุณเขาถ้าเกิดเขาเป็นเทวดาหรืออะไรก็ขอให้เขาแบบมีบารมี
อืม ครับ เนอะ
อะไรที่แบบสูงยิ่งขึ้นไป
เออเพราะที่มาช่วยหนูพี่ว่าน่าจะเป็นลูกเทวดาน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ดีมั้ง
ใช่ ค่ะแต่ว่าหนูอ่ะเคยแบบว่าประสบเหตุการณ์อย่างเงี้ย
เนอะ อืม
เกี่ยวกับชีวิตเนี่ยบ่อยมาก
เหรอฮะ
ตอนเด็กอะแต่ว่าก็เหมือนมีคนมาช่วยตลอดเลย
อืม เออก็โชคดีแล้วล่ะเราก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆก็แล้วกัน
ขนาดที่ว่า ตอนที่ว่าหนูอยู่กับปู่กับย่าตอนที่ว่าย่าไปรับที่โรงเรียนรถมันคว่ำ
อืม ครับ
คือหนูนั่งกลางปู่กับย่าเขาก็นั่งมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
ก็ปู่กับย่ารถคว่ำบาดเจ็บแบบเลือดออกเลยแบบ
อืม
เป็นหนักแต่ว่าหนูอะเหมือนมีใครอุ้มเหมือนตัวหนูลอยขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
ลอยแบบว่าอยู่ในอากาศเลยอะไม่เป็นอะไรเลย
อืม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 นะก็พยายามหมั่นทำความดีไว้ก็แล้วกันเนอะแล้วก็พยายามอย่าประมาทก็แล้วกันถ้าเขาช่วยก็ดีไปถ้าเกิดวันไหนเขาไม่มาช่วยนี่แย่เลยนะนะฮะเออเอาละครับขอบคุณมากจะยิ้ม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ป๋อง
นะฮะขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าตั้งใจเรียนหนังสือนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ